เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ มาถามช่างก่อนดีกว่าว่าวันนี้เวลาหกโมงนะคะเอ่อตื่นมาทำอะไรก่อน อ่ะ วันนี้ตื่นมาทำอะไรก่อนหกโมง
<coughs> ตื่นมา เมื่อวานเนี่ยเราทำคลิป วิธีการดูน้ำดันของรถอีซูอยู่คันหนึ่งนะ ซึ่ง เราก็ ทำให้ดูเป็นเกร็ดวิทยาทานนะแต่ก็จะมีพวก ไม่เข้าใจพวกไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ก็มาคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับคือจริงๆแล้วมันมีคลิปยาวนะอันนี้เขาตัดเจ๊ก็แอดมินเขาตัดมาสั้นจริงๆมันมีคลิปยาวก็ต้องดูให้จบก่อนนะก่อนที่จะมาคอมเมนต์คอมเมนต์ให้เหวอะไรกันเนี่ย ก็ต้องดูก่อนทีนี้ไม่ดูไงดูแค่สั้นๆแล้วก็มาว่าช่างมั่งอะไรมั่งแต่เดี๋ยวนี้ช่างเป็นเป็นช่างอินดี้นะบอกไว้เลยไม่มีไม่ได้ยอมให้ใครมาว่าตรงเดชตรงเทนนะ ด่ากลับนะบอกก่อนมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันเป็นเหตุการณ์ลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะติดเครื่องเลยนะคันนี้นี่เพิ่งเปิดฝากระโปรงยังไม่ติดเครื่องเลยนะเย็นเจี๊ยบเลยนี่
เมื่อคืนฝนตกด้วยนะ
ฝนตกเมื่อคืนฝนตก นะครับ
คันนี้นะคะ คันเมื่อวานที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะลูกค้าซื้อรถมือสองมานะคะที่เราอธิบายให้
ที่ ที่ที่ช่างโหน่งบอกว่าซื้อรถมือสองมาก่อนจะซื้อนะครับให้เราเช็คตรวจสภาพก่อนอาจจะเช่นดึงเหล็กวัดน้ำมันเครื่องไอระบายมันออกเยอะไหมนะครับเครื่องหลวมไหมน้ำมันจะดันหรือเปล่าให้เราลองเปิดฝาหม้อน้ำดูบางคนก็บอกว่าผิดวิธีนะนู่นนี่นั่น เอาไว้เป็นรถของตัวเองแล้วกันตอนที่ไปซื้อนะแล้วไปซื้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่ติดเครื่องนาทีเดียวไม่ถึงนาทีด้วยนะครับนี่คืออาการเบื้องต้น เมื่อวานที่ อ่ะดูดูเมื่อวานเมื่อวานที่ช่างโหน่งบอกว่าโอ๊ยตอนเปิดแล้วบอกโอ๊ยร้อนนะเมื่อวานช่างโหน่งมีแผลที่นิ้ว นะเพราะฉะนั้นแล้วมันโดนน้ำมันก็เลยแบบช่างโหน่งก็เลยบอกโอ้ยเยี่ยแม่งร้อนนะครับ คือวิธีการดูน้ำดันเนี่ยเราก็เปิดฝาปกตินี้แหละรถที่ดีเนี่ยรถที่ดีเนี่ยเราเราเปิดฝามันจะไม่มีคำว่าน้ำดัน
อืม
นะครับไม่ว่าคุณจะวิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่จากเชียงใหม่ไปใต้เนี่ย เราสามารถเปิดฝาได้นะครับเราก็ ความโง่มันถ้าคนมันไม่โง่เนี่ยเวลาเราเปิดฝาปุ๊บเนี่ยเราเราสามารถเอานิ้วกดไว้ได้อยู่ไม่ให้มันบ้วนใส่หน้าใส่ตานะครับแต่ถ้าสมมติว่าเออเราเนี่ยเปิดแล้วปึ๊กออกมาเลยนะถ้ารถมันไม่สมบูรณ์มันจะพุ่งออกมาอย่างนี้เลย
อืม ก็คือเหมือนคล้ายๆท่อจะอธิบายให้ฟังนะคะ
นะครับ
ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเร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 าซื้อเป๊ปซี่มาขวดนึงอะแต่เราขับมอเตอร์ไซค์มาไกลๆอะ
อ่า เนี่ยติดเครื่องยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปเนี่ยเห็นไหม
เออ เวลาเปิดเนี่ยเราก็ต้องให้ลมมันออกก่อนก่อนที่จะเปิดฝาจริงๆเพื่อจะไม่ให้ฟองมันฟูอ่า
ใช่ใช่นึกนึกภาพตามนะเวลาเราเขย่าเป๊ปซี่เป๊ปซี่เนี่ยเวลาเปิดปุ้งเนี่ยเรารู้ว่าน้ำมันดันคุณจะเปิดฝาพุ่งออกไปเลยไหม
อ่า
คุณก็ต้องชะงักไว้ก่อนเพื่อให้มันฟู่ออกไปก่อนแล้วขณะนั้นก็คือ
อ่าให้ให้ลมมันออกไปก่อน
จริงๆแล้วนะไอ้พวกคอมเมนต์เนี่ยก็ไม่ควรมาเม้นอะไรแบบว่าส่งเดช คือบางทีเราเรายังไม่ไปยุ่งเรื่องของคุณเลยคุณไม่ยุ่งเรื่องอะไรของเรานะบางทีนะแล้วบางคนก็มามามึงมากูแต่ยังโหน่งนะอินดี้แล้วยังโหน่งเหมือนช่างที่แบบว่าปากดีและปากจัดอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ยอมคนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่างโหน่งด่าไปเนี่ยยังเล็กน้อยมากเลยถ้าไปเจอน้องชายช่างโหน่งนะแบงค์ยางซ่านะยุทธยานะบอกเลยกระเด้งเลยมันด่าไฟแลบเลยนะบอกเลยนะครับ
<laughs>
แบงค์ยางซ่ากับโหน่งดีเซลนี่น้องชายนะบอกไว้ก่อนนะครับรักกันเหมือนน้องเหมือนพี่เหมือนน้องนะ
อ่า
อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เราจะดูเบื้องต้นก็คือ อ่ารถคันนี้มีปัญหาเรื่องน้ำดันมานะครับเราจะต้องทำการเปิดฝาสูบออกมาเพื่อเช็คนะครับตอนนี้เราเช็คหมดแล้วปั๊มหนึ่งปั๊มน้ำนี่เขาเปลี่ยนมาหมดแล้วก็มันไม่พังเดี๋ยวเราเปิดฝาสูบคือมันร้อนมาจากภายในนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดเอาง่ายๆว่าลูกค้าเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติว่าตีรถมาจากเชียงใหม่มาให้ช่างโหน่งดูเรื่องน้ำดันเนี่ยนะครับ ถ้าช่างโหน่งบอกพี่ พี่มาถึงผมแปดโมงผมต้องรอพี่เครื่องเย็นหกโมงเย็นห้าโมงเย็นเนี่ย บ่ายๆหรือเงี้ยผมจะเปิดดูเนี่ยถามว่าเป็นเจ้าของรถจะละจะรู้สึกยังไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรถที่เข้ามาปุ๊บช่างโหน่งก็ต้องเช็คเลยทันทีเพราะว่ารถที่อู่ช่างโหน่งเนี่ยมากมายเป็นเป็นร่วมร้อยคันเนี่ย น้ำดันทุกคันเพราะฉะนั้นช่างโหน่งรถมาปุ๊บลูกค้าจะเห็นจะเห็นทันทีเลยถ้าถ้าเป็นลูกค้า
อืม
เอฟ ซี คนไหนลองเม้นมานะว่าช่างโหน่งเปิดให้ดูเดี๋ยวนั้นเลยตอนนั้นเลยเพราะเราเป็นช่างเราเราเราโอเคอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่ไม่ได้เป็นช่างถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกผิดผิดวิธีวิธีเราไม่ได้สอนให้การเปิดหม้อน้ำแบบนั้นเราทำให้ดูเบื้องต้นว่าน้ำมันดันแบบนี้นะครับมันน่าจะผิดประเด็นไปนะครับบอกไว้เลยนะนั่นก็ประมาณนี้แหละ
อืม อ่า อ่า ยังไงก็ดูคลิปให้มันเยอะกว่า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 ปากด้วย <laughs> ในบางครั้งนะดูคลิปเยอะ
ปาก จริงๆแล้วนะ ช่างโหน่งบอกไว้เลยว่าช่างโหน่งเข้าไปเม้นใครเนี่ยเวลาเข้าไปเม้นขอบคุณครับหรืออะไรก็แล้วแต่ถือว่าคนนั้นโชคดีมาก โชคดีมากช่างโหน่งไม่เคยเม้นใครเลยบอกไว้เลยเพื่อนช่างโหน่งมีมีมีคนนี้ยังนึงช่างโหน่งยังเม้นไปคุยด้วยนะบอกเลยช่างโหน่งเป็นคนถือยิ่งมากบอกเลย
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ที่จะไปเม้นใครด้วยหนึ่งเราไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เราลงแล้วลงเลย
นะครับ และเราก็ไม่รู้จักสมมติเราชอบใครเราดูแล้วเลื่อนผ่านผมจะไม่เคยไปเม้นใครเลยนะครับไม่ว่าเราจะดู TikTok ดูเฟซดูเพจคนอื่นเราไม่เคยไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านไม่เสือกอะพูดง่ายๆ
ผิด ผิดไม่ผิดยังไงเราก็ดูไว้เป็นวิทยาทานอ่าดูแล้วคิดไปตาม
คุณไม่ คุณไม่ชอบคุณเลื่อนผ่านนะครับรถพังไม่ต้องมาหาเราไปที่ทำที่อื่น
อ่า ก็ได้ไม่เป็นไร
นะเราไม่สนใจเรื่องนั้นอยู่แล้วเราไม่เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นเลยต้องมาทำที่เราส่วนใครที่ทำบอกว่า
อันเนี้ยที่
บอกโหวาล์วน้ำไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคยเจาะใช้มาสิบแปดสิบเก้าปีอันนั้นถือว่าคุณโชคดีคุณก็ใช้รถไปนะ
อ่าใช่ ก็ทำคลิปให้ดูสำหรับคนที่ไม่รู้ที่เราทำดูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้ลูกค้ามาเปิดเลยฟู่เลยอ่า
เรา อ่า เอาง่ายๆลูกค้าเขาไม่โง่ไปเปิดหรอกถ้าเป็นถ้าเป็นคนดีๆไม่มีใครเขาโง่ไปเปิดตอนนั้นหรอกเขาก็มีให้ช่างมาเปิดตรงนั้นน่ะ
เออ ใช่เพราะว่ามัน มันก็จะมีวิธีการบอกการดูอยู่แล้วว่าไม่สมควรเปิดเนี่ยเป็นเป็นเป็น เป็นข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วนะแต่ก็คือเรามาทำให้ดูเนี่ยก็คือว่าเราให้เช็ครถว่าเช็คยังไงเราไม่ได้บอกว่ารถร้อนๆแล้วคุณมาเปิดเช็คไม่ใช่คุณเบี่ยงเบนประเด็นผิดไปอ่ะ
ไปดูให้จบดูคลิปเอางี้เอางี้เข้าไปติดตามโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาคุณจะได้ดูคลิปเต็มอยู่ที่นั่น
ไปดูให้จบดูคลิปยาวๆเออ เออ
ในเพจโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาไปดูคลิปเต็มอย่าไปดูคลิปเรียว
ต้องดู ต้องดูให้มากเออต้องดูให้มากกว่าหนึ่งนาทีคลิปเรียว
ถ้าสมมติว่าคุณอ่านหนังสือคุณอ่านครบสามบรรทัดสี่บรรทัดแล้วคุณจะเข้าใจคุณจะไปอ่านแค่ตัวแรกบรรทัดแรกไม่ได้
ใช่แล้วคุณจะเข้าใจ เออใช่ไม่ได้แล้วมาเม้นกันอย่างนี้ไม่เอาไม่น่ารักนะเราจะไม่ทำอย่างนี้กับคนอื่นนะถ้าอยู่ใกล้ๆมือจะเอาไม้เรียวตีให้ตายเลย
แหมเรามาเม้นกันช่างโหน่งด้วย
มามึงมากูนะเกลียดอ่ะไม่เอานะแก่แล้วก็ทำบุญทำทานเข้าวัดกันดีกว่า
อ่า ไม่ชอบก็บล็อกไป
เออโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ